ส่องกล้องแซลมอนดอง มีหลายคนขอมาเยอะมากค่ะ ให้ส่องแซลมอนดองให้ดูหน่อย วันนี้ค่ะซื้อมาจากตลาดนัดค่ะ กล่องนี้ ห้าสิบ บาทนะคะทุกคน ก็มีอยู่เท่าที่เห็นนี่แหละ ห้า ชิ้น ส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะดองกันเองค่ะ แล้วก็เอามาขายนะอ่ะมาดูกันค่ะ อันนี้ส่องกำลังขยายต่ำก่อนเนาะ ส่องดูผิวแซลมอนก่อน อันนี้เม็ดงาค่ะทุกคน เคยเห็นช่องต่างประเทศเนี่ยถ้าส่องอย่างนี้เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดแหละ แต่อันนี้เนี่ยไม่เจออะไรนะคะ แล้วอ่ะเดี๋ยวไปส่องกล้องที่กำลังขยายสูงกันบ้าง นี่ค่ะ ถ้าสับได้ฉันก็สับไปแล้ว พยายามเอาส่วนเนื้อของแซลมอนเนี่ยออกมาให้เยอะที่สุดค่ะ ปาดลงไปบนสไลด์แบบนี้เลย อืม คิดว่าเยอะพอแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวไปส่องกล้องดูกันค่ะทุกคน ส่องโบ๊ะเข้าไป นี่ค่ะหน้าตาน้องแซลมอนเนี่ยเขาก็จะมีลวดลายของเขาที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ อันนี้ที่กำลังขยายต่ำก่อนนะคะ ส่องมาเนี่ยยังไม่เห็นอะไรเนาะ นี่ค่ะ เป็นในส่วนของเนื้อทั้งนั้นเลย นี่ลวดลายเขาเป็นไง อันนี้เนี่ยส่องทั้งหมดและยังไม่เจอค่ะ ไม่เจอพยาธิใดๆนะ หลายคนแอบดีใจเนาะ การเลือกทานแซลมอนที่ดีเนี่ยเป็นการเลือกวัตถุดิบค่ะ คือปลาต้องผ่านการแช่แข็งลบยี่สิบเอ็ดค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อพยาธิเนาะ แล้วก็ต้องดูร้านที่สะอาดด้วยนะ ร้านนี้ถือว่าทำดีเลย ใครชอบทานของดองเนี่ยทานได้ค่ะ แต่ว่าเลือกวัตถุดิบเลือกร้านที่สะอาดสะอาดหน่อยเนาะ